สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมา ไหว้พระนะครับมาไหว้ รูปปั้นของ หลวงพ่อโตนะครับอยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรมสวนป่าดอนโมงนะครับซึ่งตั้งอยู่ ในป่าสาธารณะนะครับของบ้านเปาะ อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับซึ่ง ประชาชนในละแวกใกล้เคียงนะครับถ้าหากว่าใคร มาบนบานศาลกล่าวไว้ที่นี่นะครับเมื่อสมหวังแล้วนะครับก็จะกลับมา เขาเรียกว่าอะไรครับก็จะกลับมา เพื่อที่จะทำตามสัญญาทำตามคำขอนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางคนขอให้ มีงานทำขอให้ได้งานดีๆขอให้สอบ ได้โน่นได้นี่หรือว่าขอให้สอบติดอย่างนี้นะครับเมื่อมาบนบานศาลกล่าวไว้เมื่อสอบติดแล้วนะครับก็จะมา ทำการแก้บนนะครับเอาพวงมาลัยหรือเอาแม้กระทั่งบางทีก็มีหัวหมูอะไรมานะครับที่นี่คือสวนป่าดอนโมงนะครับ